ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กันกับนิยายยุทธศาสตร์กู้ชาติของราชามือใหม่กันอีกครั้งหนึ่งแล้ว โดยเรื่องราวที่ผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้จะเป็นเหตุการณ์ในวันปีใหม่ของพวกโซมะนะครับ โดยเรื่องราวภายในจะเป็นอย่างไรนั้น ก็ต้องขอให้เพื่อนๆทุกคนไปติดตามรับชมรับฟังกันได้ภายในคลิปเลยนะครับ ซึ่งทั้งนิยายและหนังสือการ์ตูนนั้นมีลิขสิทธิ์ไทยด้วยนะครับ เป็นของ Animax Book สามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือใกล้ๆบ้านของทุกคนเลยนะอ่าจริงด้วย และก็มีแอนิเมชันของเรื่องนี้อยู่ในแอปพลิเคชัน Bilibili อย่าลืมสนับสนุนของลิขสิทธิ์กันนะ หากพร้อมแล้วก็มาลุยกันเลย คำเตือน เนื้อหาต่อไปนี้มีการเปิดเผยรายละเอียดบางส่วนของนิยายเรื่อง ยุทธศาสตร์กู้ชาติของราชามือใหม่ หากไม่ประสงค์จะรับฟัง กรุณาปิดหูก่อนนะครับ เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้น ในศักราชมหาทวีปที่ หนึ่งห้าสี่หก วันที่ สามสิบสอง ธันวาคม ช่วงกลางดึกเวลาประมาณ ห้าทุ่ม หรือก็คือช่วงท้ายปีของศักราชมหาทวีปที่ หนึ่งห้าสี่หก นั่นเอง ณ ห้องของโซมะ ในตอนนี้ได้ประกอบไปด้วย โซมะ ลีเชีย ไอชา คุณจูน่า และโรโรอาทั้งหมด ห้า คน ซึ่งทุกคนนั้นเข้ามาในโต๊ะโคทัสึของโซมะ พลางใช้เวลาไปอย่างไม่รีบร้อน เนื่องจากว่าในวันก่อนนั้นได้มีการจัดงานเทศกาลประชันเพลงขาวแดงแห่งราชอาณาจักรฟรีโดเนียครั้งที่หนึ่งขึ้น ดังนั้นทุกคนจึงได้วุ่นวายจัดเตรียมงานกัน และในขณะนี้ทุกคนนั้นต่างอยู่ในสภาพที่อ่อนล้า และเนื่องจากโซมะนั้นเป็นคนญี่ปุ่นมาก่อน ในช่วงท้ายปีเพื่อปลดเปลื้องต่อภาระอันแสนหนักหน่วงและเหนื่อยยากที่ทำมาทั้งปี ส่วนใหญ่นั้นมักจะกินโซบะข้ามปี แต่ทว่าในโลกนี้นั้นยังไม่มีโซบะขาย ดังนั้นโซมะจึงได้ใช้ยากิโซบะมาเตรียมแทน <laughs> รู้สึกผิดที่ผิดทางสุดๆไปเลยแฮะ โซมะพึมพำขึ้นมาเช่นนั้น แต่ทว่า อย่างนั้นเหรอครับ อร่อยมากเลยนะคะ คนที่ตอบกลับโซมะเป็นคนแรกนั่นก็คือไอชาที่กำลังกินยากิโซบะซอสพลางพูดด้วยใบหน้าที่ตื่นตะลึง คุณไอชาคะ ซอสติดแก้มอยู่นะคะ อืม ขอบคุณค่ะ ท่านจูน่า คุณจูน่าใช้ผ้าเช็ดหน้าเช็ดแก้มให้ไอชา ถึงแม้ว่าผู้ที่จะมาเป็นมเหสีด้วยกันนั้นสนิทสนมกันจะดีก็เถอะนะ แต่ในสายตาของโซมะนั้น สองคนนี้มีความสัมพันธ์ราวกับจะเป็นผู้ปกครองกับผู้ที่อยู่ในความคุ้มครองกันไปโดยสมบูรณ์เลยล่ะ ในตอนนั้นเอง โรโรอาที่เห็นคุณจูน่าเช็ดปากให้กับไอชานั้น ก็ได้ยื่นปากเข้าไปหาทางลีเชียด้วย นี่พี่เชียทำให้ฉันด้วยสิ ทำไมล่ะ ทำเองได้ไม่ใช่เหรอ ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่ น้องสาวที่สุดแสนน่ารักอุตส่าห์มาขอร้องเลยนะ ก็แหม ฉันน่ะมีแต่พี่ชายตลอดเลยนี่นา ก็เลยอยากได้พี่สาวบ้างน่ะ เพราะฉะนั้นช่วยทำให้หน่อยสิ โธ่ ฉันเองก็เป็นลูกคนเดียวนะ ไม่รู้วิธีการปฏิบัติกับน้องสาวแท้ๆหรอกนะ แม้จะพูดขึ้นมาเช่นนั้นแต่ลีเชียก็ยังเช็ดปากให้กับโรโรอา เอาให้ใสปิ๊งจนสะท้อนเห็นหน้าเลยนะ เดี๋ยวสิ นี่หน้าเธอเป็นกระจกหรือไงเล่า เฮ้ๆหมายความว่าสีหน้าของฉันในตอนนี้ที่จริงเป็นสีหน้าของพี่เชียร์ยังไงล่ะ เดี๋ยวเธออย่าพูดแบบนั้นแล้วทำหน้าแปลกๆสิ ลีเชียได้ตีหัวโรโรอาลงไปอย่างเบาๆ ทั้งคู่กลายเป็นคู่พี่น้องที่เล่นตลกไปโดยสมบูรณ์แล้ว บรรยากาศที่โซมะสัมผัสได้ในห้องนี้นั้นจึงเรียกได้ว่าเป็นบรรยากาศที่ดูสบายๆและผ่อนคลาย จากนั้นโซมะก็ได้กระดกชาเข้าไปหนึ่งอึกก่อนจะเอ่ยออกมาว่า ไม่ได้ทำตัวสบายๆแบบนี้มาสักพักแล้วสินะ นั่นสินะ ลีเชียได้ตอบเสียงพึมพำของโซมะออกไป ก่อนจะเอ่ยต่อออกมาว่า ตั้งแต่ที่โซมะมาวันเวลาก็ผ่านไปไวมากเลยนะ รีบเร่งซะจนตาลายจนรู้สึกว่ามาไกลมากจากจุดเริ่มต้นไม่รู้ตั้งเท่าไหร่แล้วนะ ถึงจะหัวปั่นสุดๆไปเลยก็เถอะ ลีเชียเอ่ยขึ้นมาเช่นนั้นพลางมองทอดสายตาออกไปไกลแสนไกล โซมะที่มองตามลีเชียไปได้แต่คิดว่าเอ๊ะ นี่เราโดนว่าอะไรอยู่หรือเปล่านะ แต่ถึงกระนั้นโซมะก็ต้องตอบลีเชียไปว่า งั้นเหรอ ฉันว่าก็ค่อนข้างจะยั้งยั้งไว้ในหลายอย่างแล้วนะ แหมพูดมาได้นะ ลองถามคนอื่นดูสิ เมื่อได้ยินลีเชียพูดเช่นนั้นโซมะจึงได้หันไปมองทางไอชากับคุณจูน่า แต่ทั้งสองกลับเมินหน้าหนีอย่างจงใจ ในทางของโรโรอานั้นที่เห็นทั้งสองคนเมินหน้าหนีก็ได้พยักหน้าด้วยใบหน้าที่ดูเข้าใจ อืมอืมใช่เลยลำบากมากเลยล่ะ เอ๊ะ ทำไมล่ะ โรโรอาเข้ามากลางคันไม่ใช่เหรอ ลีเชียเอ่ยถามโรโรอาออกไปเช่นนั้น คืองี้นะพี่เชียช่วง สองสาม เดือนที่ทำงานอยู่ข้างๆดาลิงเนี่ย มันเข้มข้นซะยิ่งกว่าการใช้ชีวิตในอมิโดเนียมาสิบกว่าปีซะอีกนะ แต่ถึงแม้จะรู้สึกลำบากแต่ก็อิ่มเอมนะ อะ เรื่องนั้นฉันก็เข้าใจค่ะ ครึ่งปีก่อนฉันเองก็เป็นแค่รอเรไรของร้านคาเฟ่ทั่วๆไปด้วย เดี๋ยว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 เลยนะครับคุณจูน่าอย่าพูดโกหกหน้าตาเฉยสิครับ นอกจากคุณแล้วจะไปมีรอเรไรที่ไหนที่เป็นหลานของแม่ทัพใหญ่กองทัพเรือแถมมีตำแหน่งเป็นหัวหน้ากองทหารเรือด้วยล่ะครับ โซมะรีบแย้งคุณจูน่าออกไปอย่างรวดเร็ว เมื่อเห็นโซมะพูดแย้งขึ้นมาเช่นนั้นคุณจูน่าก็ได้แลบลิ้นออกมาอะท่าทางแบบนั้นมีเสน่ห์มากเลยครับ ลีเชียที่เห็นโซมะเป็นเช่นนั้นก็ได้ถอนหายใจราวกับเอือมระอา ถึงจะพูดถึงแต่เรื่องของปีนี้ก็เถอะนะ แต่ว่าปีหน้าเองก็คงจะยุ่งไม่ใช่เหรอ นั่นสินะคะ ปีหน้าก็มีพิธีขึ้นครองราชย์ของฝ่าบาทด้วย สิ่งที่ไอชาพูดถึงนั้นก็คือพิธีขึ้นครองราชย์ของโซมะ ที่จะถูกจัดขึ้นในช่วงฤดูใบไม้ร่วงในปีหน้า ซึ่งโซมะนั้นเลื่อนมานานเนื่องจากว่าสถานการณ์หลังจากที่โซมะได้รับราชบัลลังก์นั้นช่างวุ่นวายและสับสน ลีเชียได้กล่าวเสริมจากไอชาออกไปอีกว่า ไม่ใช่แค่นั้นหรอกนะ ลืมไปแล้วหรือไง มีพิธีสมรสของพวกเราด้วยนะนะ ที่จะจัดพร้อมกับพิธีขึ้นครองราชย์น่ะ ใช่แล้ว พิธีการขึ้นครองราชย์ของโซมะกับพิธีแต่งงานกับพวกลีเชียนั้นจะถูกจัดขึ้นในวันเดียวกัน ยังกับยังไม่ค่อยรู้สึกว่าเป็นความจริงเลยแฮะ โซมะพึมพำขึ้นมาเช่นนั้น เมื่อได้ยินโซมะพึมพำลีเชียก็ได้เอ่ยขึ้นมาว่า อะไรเล่า คืนก่อนเองก็โซมะไม่ใช่เหรอ ที่เมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอ มะไม่มีอะไร เมื่อถูกโรโรอาทักถามลีเชียก็รีบกลบเกลื่อน แน่นอนว่าสิ่งที่ลีเชียกำลังจะพูดออกไปนั้นก็คือ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวา โซมะกับลีเชียได้เดินไปด้วยกันณบริเวณระเบียงของปราสาท ก่อนที่โซมะจะได้เอ่ยออกมาว่า ที่จริงเป็นเรื่องที่ควรจะพูดก่อนไอชาก่อนคุณจูน่าและก่อนโรโรอาก็เถอะ ลีเชีย ฉันรักเธอ แต่งงานกับฉันทีนะ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น แต่หากจะพูดถึงเรื่องที่น่าอายเช่นนั้นต่อหน้าพวกโรโรอา โซมะก็ค่อนข้างจะอาย ดังนั้นจึงขอเก็บเรื่องราวนี้เอาไว้เป็นความลับ ระหว่างโซมะ ลีเชีย และพวกเราแล้วกันนะครับ จากนั้นลีเชียก็ได้มองไปทางโซมะก่อนจะเอ่ยออกมาว่า หรือว่าโซมะไม่อยากจะแต่งงานกับพวกเราอย่างนั้นเหรอ ลีเชียมองตรงมาที่โซมะก่อนจะถามขึ้น แม้ว่าวิธีพูดนั้นจะทำให้โซมะรู้สึกได้ว่าลีเชียอาจจะกำลังงอนอยู่ แต่ว่าดวงตานั้นแสดงออกถึงความหวั่นไหวที่ทำให้รู้ได้ว่ามีความกังวลเล็กน้อย ทำใบหน้าแบบนั้นมันขี้โกงจริงๆเลยนะเนี่ย เมื่อคิดเช่นนั้นโซมะก็ได้ตอบออกไปว่า จะเป็นแบบนั้นได้ยังไงล่ะ ในโลกของฉันนะนะ ผู้ชายที่แต่งงานตอนอายุยี่สิบน่ะ ถือว่าเร็วมากแล้วนะ แล้วก็คนที่เป็นนักเรียนตอนอายุยี่สิบต้นๆก็ยังมีอยู่ด้วยน่ะ งั้นเหรอ แต่ที่โลกนี้น่ะ ผู้หญิงเผ่าพันธุ์มนุษย์ วัยที่เหมาะสมนั้นก็คือประมาณสิบห้านะ ถึงแม้จะมีความแตกต่างไปตามเผ่าพันธุ์ก็เถอะ ใช่ไหมล่ะ ไอชา นั่นสินะคะ ดาร์กเอลฟ์อายุยืน ทำให้ช่วงเวลาหนุ่มสาวเองก็ยาวมาก วัยที่เหมาะสมมันก็เลยนานไปด้วยนะคะ แต่ว่าก็มีข้อเสียตรงที่มีลูกยากนะคะ แต่ว่าคิดว่าจะมีให้ได้สักคนในตอนที่ฝ่าบาทยังมีชีวิตค่ะ จะพยายามค่ะ ไอชากำหมัดแน่นทั้งสองข้าง พลางพ่นลมออกมาจากจมูก เออ มาถูกพูดเรื่องนั้นอย่างหนักแน่นตรงนี้มันก็นะ โซมะรู้สึกเขินอายกับสิ่งที่ไอชาเอ่ยออกมาตรงๆ ตั้งใจพยายามเข้าล่ะ แน่นอนว่ากับทุกคนนะนะ จะจะพยายามครับ โซมะที่ถูกลีเชียพูดพลางขยิบตาใส่อย่างซุกซน ก็ทำได้เพียงตอบไปเช่นนั้น จากนั้นก็มีเสียงระฆังดังมาไกลๆ เป็นสัญญาณตอนเที่ยงคืนและสัญญาณที่เตือนได้ว่า ปีใหม่มาเยือนแล้ว เมื่อได้ยินเสียงนั้น โซมะก็ได้จัดแจงท่านั่งให้ดี พลางก้มหัวให้กับทั้งสี่คน ลีเชีย ไอชา คุณจูน่า โรโรอา สวัสดีปีใหม่นะ เป็นอะไรไปนะโซมะ ดูเกร็งขึ้นมาเชียวนะ เป็นการทักทายกันตอนปีใหม่ในโลกของฉันน่ะ ที่นี่ไม่มีอย่างนั้นเหรอ ไม่มีนะคะ ในประเทศนี้พอเป็นปีใหม่แล้วก็คงมีการพูดแค่ว่า ปีใหม่แล้ว แล้วก็ชนแก้วกันนะคะ ตอนนี้คนในชุมชนเองก็คงจะไปรวมตัวกันที่ลานกว้าง แล้วก็ดื่มเหล้าเสียงดังกันอยู่นะคะ คุณจูน่าได้อธิบายถึงความแตกต่างเช่นนั้นให้กับโซมะฟัง ซึ่งโซมะก็ได้แต่คิดว่า เอ๊ะ มันเหมือนกับกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สินะ น่าสนุกแฮะ ถ้าอย่างนั้นปีหน้าก็ฝากให้ใครสักคนจัดการประชันเพลงขาวแดง แล้วก็ไปร่วมกับการฉลองเอะอะนั้นกันทุกคนเลยเป็นไงล่ะ โซมะได้เอ่ยชวนขึ้น ก็ดีนะ ถ้าเกิดไปเปิดแผงลอยขายยากิโซบะ จะขายได้หรือเปล่านะ โธ่โรโรอานี่แหละก็คิดแต่จะหาทางหาเงินตลอดเลยนะ แต่ว่าแบบนั้นก็ดีสินะ เมื่อโซมะเห็นทุกคนดูจะเห็นดีเห็นงาม ก็ได้แต่คิดว่าจะเอาจริงเรื่องนี้ในปีหน้าเลยดีไหมนะ ถึงแม้จะลำบากในเรื่องการรักษาความปลอดภัยก็เถอะ แต่ว่านอกจากตัวของเรากับโรโรอาแล้ว ทุกคนก็ดูมีพลังต่อสู้สูงด้วยนี่นะ น่าจะพอไปไหวแล้วนะ จากนั้นโซมะก็เท้าคางกับโคเทสึแล้วพึมพำออกมาว่า ปีใหม่อย่างนั้นเหรอ ปีนี้จะเป็นยังไงกันนะ ต้องเป็นปีที่ดีแน่ๆเลยละ เมื่อโซมะเงยหน้าขึ้นมา ก็เห็นลีเชียยิ้มให้อย่างอ่อนโยน ไม่ว่าหลังจากนี้จะมีอะไรรออยู่ ถ้าเกิดทุกคนที่อยู่ที่นี่รวมพลังกันแล้วก็ต้องก้าวข้ามไปได้แน่ๆ เหมือนกับที่โซมะพูดว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็จะปกป้องครอบครัวนะนะ พวกฉันเองก็อยากจะปกป้องครอบครัวครอบครัวนี้เหมือนกัน แน่นอนว่ารวมโซมะเข้าไปด้วยแล้วนะ ไอชา คุณจูน่า และโรโรอา ล้วนแต่พยักหน้าให้กับคำพูดของลีเชีย งั้นเหรอ ขอบใจนะ มั่นใจขึ้นมาแล้วล่ะ ปีนี้จะต้องเป็นปีที่ดีแน่ๆ และแล้วเรื่องราวสั้นๆ ของเทศกาลส่งท้ายปีของโซมะและเหล่าบรรดามเหสีก็ได้ปิดม่านลงณตรงนี้ เอาละครับผมเพื่อนๆทุกคนก็จบกันไปอีกตอนหนึ่งแล้วนะครับของนิยายยุทธศาสตร์กู้ชาติของราชามือใหม่ ในตอนนี้ทุกคนจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับว่าเหล่าบรรดามเหสีของโซมะนั้นเรียกได้ว่าเข้าขากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยเลย โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้นะครับจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนที่เหล่ามเหสีทั้งสี่คนจะได้เข้าไปเรียนรู้ถึงจิตใจของโซมะกับท่านหญิงเอ็กเซลนะครับซึ่งเรื่องราวความโอลหม่านของการเรียนรู้จิตใจที่แท้จริงของโซมะกับท่านหญิงเอ็กเซลนั้นผมได้ทำเป็นคลิปให้ทุกคนได้ฟังกันไปแล้วนะครับในท้ายที่สุดนี้ผมก็ต้องขอกล่าวขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนที่ยังอยู่กันถึงจุดๆนี้นะครับขอขอบคุณสำหรับทุกไลค์ subscribe รวมถึงคอมเมนต์ที่ยังเป็นกำลังใจกันอยู่ด้วย ก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับบ๊ายบาย